หลังจากที่แรงเงากันมาเนี่ยวันนี้เราจะมาวาดรูปสิ่งของรอบตัวกันนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะวาดอะไรให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทดลองวาดดูนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะหยิบขวดน้ำมาทดลองวาดดูแล้วก็ให้สังเกตแสงเงานะครับมันจะมีจุดแสงเงาบนขวดน้ำเนี่ยทั้งสว่างแล้วก็เข้มแล้วก็อ่อนก็ลองสังเกตดูทุกมุมนะครับคือที่ผมวาดเนี่ยก็นั่นแหละอาจจะสเกลไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอาจริงไม่ได้วาดนานหลายปีมากก็มาลองวาดให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าเราสามารถฝึกจากสิ่งของรอบตัวได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งของในจินตนาการไม่จำเป็นต้องไปซื้อโมเดลวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้เราหยิบพวกขวดน้ำกล่องครีมนวดผมครีมสระผมไฟชงไฟแช็กอะไรก็ได้ครับอันนี้ผมจะใช้ดินสอ 2B เนี่ยล่างแล้วก็ลงเงาไปก่อนแล้วสุดท้ายก็จะใช้ EE เนี่ยมาทำเงาฉากหลังแล้วก็เงาที่เข้มขึ้นนะครับรูปที่ได้เนี่ยมันอยู่ที่การฝึกแล้วก็การสังเกตเราเลยนะครับซึ่งไม่ต้องรีบวาดค่อยๆวาดนะครับอันนี้วาดให้ดูซึ่งมันถ่ายไปด้วยผมก็ใช้เวลาวาดเร็วอะครับก็ชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณนี้ก็ให้ทุกคนไปฝึกนะครับจะได้ขึ้นเลเวลเป็นเลเวล13กันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ไปดูกันนะครับคิดว่าน่าจะใช้ปากกาสเก็ตสิ่งของรอบตัวให้ดูอีกสักหน่อยว่าเทคนิคการใช้ปากกาเนี่ยวาดได้เป็นยังไงใครอยากได้เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะไปหาวิธีสอนมาดู อะไรวะก็นั่นแหละครับก็ทุกคนก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะครับวาดรูปเนี่ยมันต้องฝึกกันเยอะๆครับไม่ใช่ว่าเอะอะก็เก่งเลย